กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ผมสิพาเฮ็ดหมูกรอบครับผม สูตรบ่ตากครับ บ่จิ้ม บ่แช่น้ำส้มสายชู ไปเฮ็ดกันเลยครับ ขั้นแรกครับ นำหมูสามชั้นไปล้างให้สะอาดครับ ขั้นตอนต่อไปลงไปต้มครับ แล้วก็โรยเกลือลงจักหน่อย พอน้ำของเฮาเดือดแล้วครับ แล้วก็นำเนื้อหมูสามชั้นลงไปครับผม ลงไปต้มนะครับ ต้มสักประมาณ 15 ถึง 20 นาทีครับผม พอครบเวลาแล้วนำเนื้อหมูมาสะเด็ดน้ำให้แห้ง พอหมาดๆ เด้อครับผม และขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสำคัญบักคัก นำเนื้อหมูของเราลงหม้ออบลมร้อน หรือหม้อทอดไร้น้ำมัน อุณหภูมิ 160 องศา 30 นาที พออบรอบที่ 2 เร่งไฟปู๊ดป๊าดเป็น 200 องศา ประมาณ 30 นาที แล้วก็ออกมาเป็นจั่งซี้ หมูกรอบของเฮา น่ากินบ่ครับ จะเฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดี หรือจะทำสังสรรค์ก็ได้ ที่ขาดบ่ได้ก็คือบักสองซาวเด้อครับ ของมันคู่กันกับแกล้มก็ต้องมา บาดนี้ขอซิมเบิ่งจักคำ ป๊าดโถ แงบลงไป ต้วยต้วยกับแจ่ว แจ่วซีฟู้ดฉ่ำๆ แล้วก็เอาเนื้อหมูกรอบมาเล่นกับกล้องโทรศัพท์ ขั้นตอนนี้ขาดบ่ได้ โหม่มเข้าไปในปากแล้วก็ฟังเสียง เมนูนี้เฮ็ดบ่ยากบ่ง่ายครับ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับผม จั่งใดก็กดติดตามลุงเบนซ์พาแหลกแหน่เด้อ